เอาละครับ สวัสดีผู้ชมคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ พบกับผมนะครับ
แคสอีกแล้วเนี่ย
เออ ใช่แคทอีกแล้วครับพบกับผมนะครับ Freedom Sky นะครับ เรามาเล่นเกม Left 4 Dead 2 The ด่าน The อะไรวะ Passing เหรอ เล่นแบบยาก ด่านนี้ยากครับ ยากกว่าพี่ฟุก
ยากดิมันต้องรีบเอาถังน้ำมันนี่
อืม เออเออด่านที่แล้วพี่ฟุกตายฮะ เชี่ยเอามาแล้วเว้ย เอาขวานนี่ ชอบ
I don't trust that biker. He better still be here.
ไอ้นี่แมงกอฟ
You know him that well.
ไปแล้วเว้ย <laughs> บุกเดียว
อย่าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว อะไรคือข้าวเหนียวอ่ะ ชื้นเลยดิ
Thanks for telling us about the goddamn sewer.
ชื้นเลย ด่านเนี้ย
ยากไอ้เหี้ยไม่ผ่านหรอก
ผ่าน
ถ้าไม่ผ่าน
ไม่ผ่านก็แดกขี้ก็ได้
อันนี้ไอ้แก่มันตายไปแล้วใช่พักหนึ่ง
เออบิวอ่ะ ชื่อ บิวตายแล้ว
You know what? Screw both of you,
ตายอยู่ตรงไหน
okay?
ข้างล่างข้างล่างไปพกมานี่ดิ ลงมาข้างล่างเลย มาเลย
เร็วเร็วเร็ว
กดกดกด บอดเช้าอ่ะสัตว์ฟันแม่งเลย นี่ไงเฮีย
เฮ้ย ไม่ทุบมันทำเหี้ยอะไร เฮ้ย
<laughs> ไม่อาย เนี่ยพี่ฟุกเนี่ย เนี่ยบิวตายอยู่ตรงแถวเนี้ย
ไหนไหนพากูไปดูดิ
นี่ตรงนี้นี่เดินมา นี่เห็นยัง
อ๋อ
ตายแล้ว
วายเหี้ยกาก
อ้าวเฮียมาแล้วเว้ย เออเดี๋ยว
มันต้องเก็บไปครบทุกถังนะถังมันมีพอดีนะ
16ถังเลยฮะ
เออถังพอดี
เฮ้ยแล้วใครโดนดึงมาเมื่อกี้ไอ้เฮีย Charger ไอ้สัตว์
Nice shot, Zoe.
เหี้ยชนรถตายเลยต้องไปด้วยกันหยิบถังเนี่ยหยิบทีละสองถังนะ
เออ เออโซอี้อยู่ข้างบนเว้ยมันคอยคุ้มกันเราอยู่ ไป
หยิบทีละถังหยิบทีละถังแล้วก็เอาโยนกดถือเนี่ยถือถังแล้วกดคลิกอ่ะมันจะโยนไกล
อ๋อโยนแม่งไปเลยเหรอแล้วมันไม่
เออโยนไปแล้วค่อยเติมทีเดียวถือทีละถังแล้วก็ไปก่อนเลย
อ๋อเออ
Got it.
ไปเลยเลย
อะไรเอ๊ะ เรียกแม่งมาเลยเนี่ย
I got it. Why doesn't anything have enough gas? Filling the generator.
ห้ามถังระเบิดอ่ะถ้าระเบิดมันต้องรอไอ้เนี่ยมันถึงจะเกิดใหม่
อ๋อ นี่ไงพี่ฟุกอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่นเลยเหรอ
โยนเออ
โอ้
บอกให้มาด้วยกันไอ้เหี้ย
ไปคนเดียวเลยเหรอน่ะ
บอกให้มาด้วยกันไม่มา
ก็เนี่ยตามมาอยู่เนี่ย ชื้นชื้นเฮ้ยโทษโทษโทษ
ไม่ก๊อปมันอันทีเดียวตายป่าวะ
ทีเดียวตายดิ
ไปหยิบแล้วโยนหยิบแล้วโยน
อย่ายิงนะเว้ย
โยนไปดิ
โยนแล้วโยนไปแล้วอ่ะ
โยนไปอีกก็ต่อไปเลยเอ้ยเหี้ยเตอร์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
นี่ไอ้สัตว์นี่ เฮ้ยไป
โยนโยนโยนถือแล้วโยนถือแล้วโยน จะยิงตามถังนะ
เออเดี๋ยวให้พี่ฟุกเนี่ยถือมาเลยไม่ต้องโยนแล้วเนี่ยตรงเนี้ยบอทมันไอ้นี่อยู่
เออโยนให้เกรอ
อย่ารู้งี้น่าเล่นด่านยากสุดๆนะเว้ยนะ
ยากที่อะไรมึงเล่นแรกๆเป็นอย่างเงี้ยแหละแต่มึงแทงมาที3ตัว
โหเหี้ย
หลังๆอ่ะ นี่มาแล้วเนี่ยพูดกูก็มาเลย
ไหนไหนอะโอ้โห รีบเติมน้ำมันเลยครับ ไอสัตว์นี่
มาด้วยกันมาด้วยกันเร็วๆ
ไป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 
อันนี้มันบังคับให้หาให้เจอทุกอัน
เหรอ
เออตอนนั้นเล่นไงตั้มนี่แม่งได้15ถังจะตายหา
อ่ะ
เอาไปเอาไป
เออ ไปแล้วนะวิ่งไปเลยนะยาวแล้ว โหเหี้ย
แล้วทำไมคนไม่เข้ามา
ซอมบี้มาแล้ว โอ้โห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  ชื้นชื้น ไอ้เหี้ยสโมก โอ้โหเกือบไปละ ฮะ รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวเล่นแป๊บนึง อ้าวเหี้ยไหนวะเนี่ยนี่
ไอ้สัตว์แทงมา
ไหนไหน เมื่อกี้ Boomer อยู่ข้างหลังไปฟุกนะเว้ยไปแก
ไหนเข้ามาดิมาดิ
ไปละไปละอ้าวเหี้ยผิดทางไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ย
เห็นว่าถังเหลืองๆไปเอาเลย
เออเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมาเรื่อยๆ
โยนไปแล้วเดี๋ยว มึงคิดว่ามึงแน่ไอ้สัตว์อือหือ
ไอ้ Boomer
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
มาโยนต่อดิ
ดูแล้วดูแล้ว นี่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  ไปต่อไปต่อ
ไปเลยไปเลย
เนี่ยลงทางนี้ไปฟุกทางนี้ได้เลย มีคนเข้ามาเว้ย
เออดีแล้วมาช่วย ไอสัตว์มาได้ไงวะเนี่ย
ใครเข้ามาใหม่ช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
แนะนำแต่เหี้ย
Got it. I'm filling the generator. We got goo.
Spitter Spitter เฮ้ย smoke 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 smoke
เห็นถังปะเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวดิเจอ smoke
Got it.
เอาเหี้ย
ไปเติมเฮ้ย Charger Charger ไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ ไอ้แท็กไอ้สัตว์
เติมอย่างเดียวครับไม่สนใจครับ ยิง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  หืม นี่
อุ้ยเหี้ยโดนอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้ย motherfucker เฮ้ยจ็อกกี้เฮียโอ้โห
หาถังมาเร็ว
รู้แล้วแล้วรู้แล้ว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 